อ้าว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการสบายสบายสไตล์ถิระครับทางบุรีรัมย์ ชาแนล ทีวีของคนบุรีรัมย์ที่มีเรื่องราวหลากหลาย ให้ท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะติดตามเรื่องราวของคนบุรีรัมย์ทางบุรีรัมย์ ชาแนลครับจานส้ม IPM ช่อง หนึ่งร้อยเก้า ครับ หนึ่งศูนย์เก้า ครับ ซึ่งเป็นประจำทุกวันครับที่กับผมถิระครับได้มีโอกาสนำเรื่องราวดีๆ ความสบายสบายผ่อนคลายความตึงเครียดกับรายการสบายสบายสไตล์ถิระครับ ซึ่งวันนี้ ผมมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับ ซึ่งวันนี้ผมมานี่ยังไม่ได้เปิดเทอมนะฮะ แต่อยากจะมาพูดคุยกับสาวสวยของมหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ น้องเขายังไม่เปิดเทอมหรอก แต่วันนี้ได้ข่าวว่าน้องเข้ามาที่มหาวิทยาลัย เดี๋ยวไปรู้จักกันกับดาวมหาวิทยาลัย ปีที่แล้วครับ ซึ่งน้องเขากำลังจะเปิดเทอมประมาณสักสิงหาคมเนี่ย ไปตามผมไปนะ ที่ นี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ตามไปดู
I'm dressing up for tonight. Don't need no list, no invite. I'm here to dance, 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 dance. We headed straight to the bar. One drink became many more. We here to dance, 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 dance. Moving, moving. I feel the vibe is getting loud, yeah. Moving, moving. And now the club is overcrowded. And at the top of the night, I caught her right in my sight. I took a chance, chance. She's cooler than ice.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผม มาอยู่กับดาวมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับน้องผึ้งครับสวัสดีครับน้องผึ้ง
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะเปิดเทอมหรือยัง
ยังไม่เปิดเลยค่ะ
ยังอยู่ยังยังอยู่ในช่วงปิดภาคเรียนอยู่
ค่ะ
ครับนางสาวพันธิดาเคลื่อนไทยสงฆ์ลูกสาวคนพุทธิสงฆ์ครับวันนี้เป็นดาวมหาวิทยาลัยปีการศึกษาที่แล้ว
ค่ะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
แม้ว่าตอนนี้ยังยังรักษา สายสะพายอยู่
ค่ะใช่ค่ะ
มันจะมีการคัดเลือกดาวและเดือนเนี่ยช่วงไหนครับ
อืมของคณะจะเป็นช่วงประมาณเดือนกันยาค่ะแต่ว่าของมหาวิทยาลัยนี่น่าจะประมาณพฤศจิกา
ครับน้องน้องพึ่งนะครับซึ่งเป็นชื่อเล่นชื่อน่ารักครับสม ความเป็นดาวของเธอครับลูกสาวคนพุทธิสงฆ์ เราเล่าได้ว่า
ค่ะ เบาได้ค่ะ
โอเคครับน้องพึ่งเนี่ยตอนนี้ถ้าเปิดเทอมประมาณวันที่เท่าไหร่เปิดเทอมมา
<laughs> เปิดเทอมประมาณวันที่สี่สิงหาค่ะ
สี่สิงหากัน น้องน้องน้องพึ่งตอนนี้เรียนอยู่ที่คณะอะไรลองบอกท่านผู้ชมผ่านรายการของเรา
ค่ะตอนนี้น้ำผึ้งนะคะกำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์สาขาวิชาคณิตศาสตร์ค่ะเป็นหลักสูตรห้าปีค่ะ
แล้วปีไหนที่จะต้องไปฝึกประสบการณ์
ก็ประมาณปีที่ห้าค่ะจะต้องไปฝึกประสบการณ์ตามโรงเรียนต่างๆอะ
ก็เป็นครูสอนอยากจะสอนเด็กประถมหรือมัธยมหรืออุดมศึกษา
ใช่ค่ะ น้ำผึ้งคิดว่าจะสอนเด็กมัธยมค่ะ
มัธยมอ่าดังนั้นมีพี่น้องกี่คนครับ
หนูเป็นลูกคนเดียวค่ะ
ลูกโทนลูกกกเลยถ้าภาษาเราเรียกลูกกก
ค่ะ ค่ะ <laughs>
ที่มาของชื่อเล่นเนี่ยมันต้องมีที่มาพอบอกได้ไหมว่าเป็นยังไง
ก็ตอนนั้นที่แม่กำลังจะคลอดหนู เอ่อแม่ได้ดูหนังค่ะของคนที่ชื่อ
อ๋อนี่ไม่เกี่ยวกับผึ้งมิ่มเลยนะ
ไม่ค่ะไม่แม่
อ๋อไปเกี่ยวกับน้ำผึ้ง
ค่ะแม่ได้ดูหนังที่คนที่ชื่อน้ำผึ้งเล่นนะคะตอนนั้นเขากำลังดังอะค่ะ
น้ำผึ้งเนี่ยอะไรนะคุณณัฐริกาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เล่นเรื่องมนต์รักลูกทุ่ง
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ใช่ฮะเพราะว่าน้องน้ำผึ้งเพิ่งเกิดแต่ลุงเกิดนานแล้วลุงเกิดนานแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นระหว่างวันนี้ท่านผู้ชมครับสไตล์สบายสบายสไตล์ถิระเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของคนแก่คุยกับเด็กอ่ะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าผมเนี่ยไม่อยากจะรู้เรื่องเราแต่ที่จริงอยากจะเจาะความรู้สึกของลูกหลานนะครับในมุมมองของนักศึกษาสรุปง่ายๆคุณแม่ตั้งท้องน้ำผึ้งเนี่ยไม่เกี่ยวกับผึ้งมิ่มผึ้งหลวงผึ้งโพรงเลยนะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
เกี่ยวกับดารา
ค่ะ
ที่ไหนได้นึกว่าแม่เขาชอบกินน้ำผึ้งนะฮะ ดาราช่องเจ็ดเนื้ออะไรไม่รู้นะ และหลังจากนั้นก็เติบโตมาเรียนประถมศึกษาที่ไหนฮะเรียนตอน
หนูเรียนประถมศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลพุทธไธสงค่ะ
โอภาสประชานุกูล
ใช่ค่ะ
น่านะแล้วก็มาต่อมัธยมศึกษาที่โรงเรียนพุทธไทยสงฆ์
เปล่าค่ะหนูน้ำผึ้งต่อที่โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมค่ะ
อ้าว โอ้ ทำไมมายังไงป หก ขึ้นมาม หนึ่ง ที่บุรีรัมย์พิทยาคมเลยเป็นศิษย์เก่าบพ
ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นเราเป็นศิษย์เก่ารุ่นเดียวกัน
ค่ะ
น้องเพิ่งเรียนม หนึ่ง ปีไหนฮะเอาไล่เลยมปีหนึ่งเนี่ยห้าหกใช่ไหมห้าห้า
ไม่จำไม่ได้
ห้าสี่ห้าสามห้าสองห้าหนึ่งห้าศูนย์มหนึ่งปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบนะครับลุงสองพันห้าร้อยสิบแปด
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องราวที่ห่างกันเหลือเกินนะครับความคิดความอ่านของคน ต่างวัยกันครับน้องน้ำผึ้งครับทีนี้พอเราเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าปีการศึกษานั้นคิดยังไงถึงมาเรียน ราชภัฏบุรีรัมย์ทำไมไม่ไปเรียน มหาวิทยาลัยดังๆแถวกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ๆฮะ
สำหรับตัวน้ำผึ้งนะคะคือพ่อกับแม่อยากให้เป็นครูค่ะ และน้ำผึ้งคิดด้วยค่ะว่าอยากเรียนครู แล้วก็การเลือกเรียนครูที่ใกล้บ้านนี้คือคือราชภัฏเราจะมีสโลแกนนะคะว่าความสำเร็จอยู่ใกล้บ้านของคุณค่ะ
อืม
ค่ะน้ำผึ้งก็เลยเลือกที่จะเรียนครูที่นี่เพื่อจะพัฒนาเด็กๆที่นี่
อืม
ค่ะให้เป็นคนดีและอยู่ในสังคมได้ค่ะ
ขยันด้วย
ค่ะ <chuckles>
นี่ต้องสำคัญ
ใช่ค่ะ <chuckles>
นี่คือมุมมองของ คนบุรีรัมย์อีกคนหนึ่งครับที่มองการไกลว่าจะเรียนที่ไหนก็ตามนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยดังๆใหญ่ๆอยู่ที่บ้านเรา
ค่ะ
ใกล้แม่ใกล้พ่อคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรฮะ
ใช่ค่ะ เออคุณพ่อคุณแม่ของน้ำผึ้งเป็นครูค่ะ
อ้าว สรุปแล้วครอบครัว
<chuckles> เป็นครูกันค่ะ <chuckles>
ครูนะฮะ เคลื่อนไทยสงฆ์คนบ้านอะไรเอ่ย
หนูอยู่บ้านจานค่ะ
บ้านจานก่อนถึงอำเภอพุทธิสงฆ์
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับใครที่ผ่านไปแถวอำเภอพุทธิสงฆ์เนี่ยน้องน้ำผึ้งอยู่บ้านจานนะครับ บ้านจานเนี่ยไม่ใช่จานชามอะไรนะบ้านจานเนี่ยเป็นภาษาลาวซึ่งเขาเรียกว่าเป็นต้นจานเนาะพอสโลแกนของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ที่น้องน้ำผึ้งบอกมาอะไรอีกครั้งนึงครับ
ความสำเร็จอยู่ใกล้บ้านของคุณค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องราวของดาวมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์บอกกล่าวท่านผู้ปกครองครับว่า ความสำเร็จเนี่ยถ้าจะ ประสบความสำเร็จไม่ต้องไปเลือกเรียนไกลๆนะครับนี่คือทีนี้เรามาดูเส้นทางการเป็นดาวนะฮะวันนี้ที่จริงแล้วเราก็จะสัมภาษณ์ในเชิงนางงามทั้งหน่อยใครคนชักชวน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้เราเข้าเขาเรียกประกวดหรือแข่งขัน
ประกวดค่ะ
ประกวดดาวมหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษาปีที่แล้ว
ค่ะ
ใครคนชักชวนครับ
ก็ตอนแรกนะคะจะมีการประกวดของหาตัวแทนของแต่ละคณะก่อนค่ะค่ะสำหรับหนูอยู่สาขา คณิตศาสตร์นะคะก็จะมีเพื่อนเลือกอะค่ะช่วยโหวตอะค่ะโหวต
มีการล็อบบี้ไหมตัวเองตัวเองเลือกเลือกพึ่งนะเลือกพึ่งนะเอ่อถ้าเลือกแล้วก็ยังมีไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่
จุดเด่นที่เพื่อนในคณะเออเขาเรียกว่าในวิชาเอก ในห้องใช่ไหมหรือทั้งทั้งทุกห้องที่เป็นคณิตศาสตร์
ค่ะ
มันว่าเอกเอกคณิตศาสตร์ที่เรียนรุ่นเราเนี่ยมีกี่กี่ห้องฮะ
มีหนึ่งห้องค่ะ
กี่คน
มีหกสิบเอ็ดคนค่ะ
หกสิบเอ็ดคนเนี่ยยกมือเลือกน้ำผึ้งกี่คน
หนูก็ไม่
อย่าบอกว่าสูสีนะคะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนที่เพื่อนเลือกอะค่ะรุ่นพี่เขาให้พวกหนูที่เป็นตัวแทนมาค่ะหันหลังไม่ให้เห็นเพื่อนที่โหวตอะค่ะ
อ๋อ ดีนะถ้าเลือกผู้แทนเลือกอบตอย่างนี้ก็ดีนะผู้สมัครรับเลือกตั้งหันหลังเนาะเลือกไม่ต้องไปกาบัตรเราเดินทางขึ้นเวทีประกวดในนามของคณะนิติศาสตร์และเอาและเอกคณิตศาสตร์
ค่ะ
ไปแข่งกันกี่กี่เอกครับ
อืมคณะครุศาสตร์นะคะจะมีทั้งหมดสิบสองสาขาค่ะ
สาขาคณิตศาสตร์ภาษาไทยวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ชีวะ
ค่ะ
มาทุกคณะเลือกหนึ่งหนึ่งคน
ค่ะ ค่ะ
ไปไหนต่อถึงนี้
ก็พอประกวดของคณะเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็จะประกวดของมหาลัยต่อค่ะ
กี่คณะทีนี้
ของมหาวิทยาลัยมีหกคณะค่ะ
เอาไปไปเจอกันหกคน แล้วใช้เวลาการประกวดการทำกิจกรรมเหมือนนางงามไหม
ไม่ไม่เหมือนนางงามนะคะ แต่ว่าจะมีช่วงที่ต้องถ่ายภาพนิ่ง ถ่าย วี ที อาร์ แนะนำตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
เรารู้ตัวเองไหมว่าการได้เป็นดาวมหาวิทยาลัยเนี่ย ตรงไหนคือจุดเด่นที่ชนะเพื่อนอีกห้าคน
ส่วนตัวน้ำผึ้งคิดว่าคณะกรรมการน่าจะมองเห็นจุดเด่นของน้ำผึ้งอะค่ะน่าอาจจะเป็นไหวพริบในการตอบคำถามค่ะ
การที่เดินขึ้นเวทีประกวดในในฐานะตัวแทนของคณะ แล้วก็ไปเป็นดาวมหาวิทยาลัยเนี่ย มันทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้น อะไรคือจุดที่น้องน้ำผึ้งบอกว่าความเป็นดาวของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เนี่ย ที่เป็นตัวตนของน้ำผึ้งอะไรคือมองไงโอ้เนี่ยคนนี้ดาวมหาวิทยาลัยเลยนะเนี่ยน้องน้ำผึ้งเนี่ยอะไรฮะที่เป็นจุดเด่น
หนูคิดว่าจุดเด่นของน้ำผึ้งนะคะ ก็คือเสน่ห์อะค่ะ ไม่ใช่เสน่ห์โดยการแต่งตัวแต่งอะไรนะคะ เสน่ห์โดยการเอ่อมีนิสัยที่ร่าเริงแจ่มใส อัธยาศัยดี น้ำผึ้งชอบทักคนอื่นยิ้มแย้มอะค่ะ
เดินไปไหนนี่เขารู้ไหมว่าเราเป็นดาว
ก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยทราบหรอกค่ะ แต่ว่าถ้าน้ำผึ้งมีงานของมหาวิทยาลัยก็จะมีการใส่สายสะพายอะค่ะ
ครับ อ๋อ
ของมหาวิทยาลัย
น้องน้ำผึ้งครับทีนี้ในฐานะที่เราเป็นนักศึกษา เราถือว่าเป็นลูกศิษย์ของสถาบันที่เราคิดว่าจะประสิทธิ์ประสาทวิชาเรา และที่สำคัญสุดน้องน้ำผึ้งในเรื่องเรียนครูเนี่ย ถ้ามีคนผู้คนอยากจะมาถามน้องน้ำผึ้งในฐานะตัวแทนของคนที่เรียนอยู่ที่นี่น้องน้องมองเห็นจุดเด่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ยังไง
ก็น้ำผึ้งคิดว่านะคะ แต่ก่อนมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ใช่ไหมคะ เป็นวิทยาลัยครู
อืม
ค่ะ เป็นครูก็ต้องแต่งตัวเรียบร้อยนะคะ เป็นแบบอย่างให้แก่เด็ก
อืม อืม
ค่ะ เพื่อออกไปสอนแล้วจะได้มีประสิทธิภาพค่ะ
นี่คือการเป็นครู เพราะนั้นมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เนี่ยที่ผลิตครูก็จะต้องปลูกฝังลักษณะนิสัยให้แก่นักศึกษา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าน้องน้ำผึ้งเป็นเป็นครูแล้วเนี่ย เอกลักษณ์ของครูน้ำผึ้งหรือครูพันธิดา
ทันธิดาค่ะ
ทันธิดา
ค่ะ <laughs>
เอกลักษณ์ของคุณครูทันธิดาธิดาคือบุตรสาว
ค่ะ
ทันธิดาแปลว่าอะไรคะ
อืมคุณยายบอกว่าแปลว่า นางฟ้าที่อยู่บนสวรรค์นะคะ
ครับวันนี้นายถิระคุยกับนางฟ้า เพราะฉะนั้นครับภาพลักษณ์ของดาวมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะเพราะว่าขณะนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ยังไม่เปิดทำการเรียนการสอน เพราะว่ามันเป็นการยืดเวลาให้ทันกับอาเซียน
ใช่ค่ะ
แล้วจะไปปิดเทอมวันไหนเนี่ย
เรียนสามเทอมมาค่ะเทอมหน้า
จำนะอ้าวสิงหากันยาตุลา พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาปิดเมษาอ๋อนี่ก็คือต้องเข้าใจนะครับว่าขณะนี้
ค่ะ
ระดับอุดมศึกษาเนี่ยเขาจะเปิดในช่วงสิงหากันทั้งหมดนะครับแล้วก็มีโอกาสวันนี้รายการสบายสบายสไตล์ถิระได้มาอยู่กับน้องน้ำผึ้ง ทันธิดาเคลื่อนไทยสงฆ์นะครับอีกสักครู่ครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องราว สาวมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับว่าการเป็นดาวมหาวิทยาลัยนั้นวางตัวยังไงให้เหมาะสม และที่สำคัญสุดน้องน้ำผึ้งเนี่ยเป็นนักศึกษาครูด้วยนะฮะสักครู่ครับกับ สบายสบายสไตล์ถิระครับ
ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบชมภาพยนตร์ คุณจะพลาดรายการนี้ไม่ได้กับคนรักหนังทางจานส้ม ไอ พี เอ็ม ช่อง หนึ่งศูนย์เก้า บุรีรัมย์ Channel ครับ ที่คุณได้ชมภาพยนตร์ตัวอย่างหนังเข้าฉายนะครับ ไปกับผมครับ เปเล่มานิตวานิกลางครับ แล้วเจอกันครับ
ท่านผู้ชมครับยังอยู่กับสบายสบายสไตล์ถิระครับจานส้ม ไอ พี เอ็ม ช่อง หนึ่งศูนย์เก้า บุรีรัมย์ ชาแนล ทีวีของคนบุรีรัมย์ครับซึ่งวันนี้เป็นเทปแรกที่เราจัดรายการสบายสบายสไตล์นายถิระคนนี้ครับซึ่งวันนี้ยังอยู่กับน้องน้ำผึ้ง นางสาวทันธิดาเคลื่อนไทยสงฆ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์สาขาวิชาคณิตศาสตร์คณะครุศาสตร์ถูกไหม
ถูกค่ะ
จำแม่นเหลือเกินนะ และที่สำคัญครับเขาเป็นดาวมหาลัยครับ ดาวมหาลัยเนี่ยน้องน้ำผึ้งเคยฟังเพลงของสาวมาศไหม
เคยค่ะ
มันมันมันได้ไหมตรงนั้นมันใช่เราไหม
ฮัลโหล ดาวบ่ลูกละ
ค่ะ
ปิดเทอมแล้วกลับบ้านซอยแม่เฮ็ดหน้าแน่เด้อ
โอเคค่ะ คุณแม่คะ แค่นี้นะคะ
แต่ที่จริงแล้วดาวมหาลัยไม่ได้เป็นอย่างที่สาวมาศแม่กันเล่นพูด
ค่ะ ก็มีตอนที่สนุกบ้าง เครียดบ้าง
อืม น้องน้ำผึ้ง อยากจะบอกผู้ชมผ่านรายการสบายสบายสไตล์ถิระ ว่า ถ้ามองของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์แล้วผู้คนจะต้องมองเห็นความเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของมหาลัยเรายังไงฮะ
ค่ะ น้ำผึ้งคิดว่านะคะ เอกลักษณ์อย่างแรกก็คือเรื่องสถานที่นะคะ เมื่อทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมราชภัฏก็จะเห็นองค์พระค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อตึกอาคารเรียนมากมายนะคะ ค่ะ แล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือการแต่งกายของนักศึกษาค่ะ
อืม
ค่ะ นักศึกษาจะมีการแต่งกายเรียบร้อยค่ะ มีส่วนน้อยที่ยังไม่ถูกระเบียบ
เรียบร้อยนะท่านผู้ชมครับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เนี่ยวันนี้จะไม่มีสาวใส่ไซส์ สาม เอส คือเล็กสามเท่า
เออนี่
แล้วก็มีการผ่ากระโปรงครึ่งคืบสองไม่มีละ
ค่ะ ค่ะมีส่วนน้อยค่ะ
น้อยมากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เนี่ยนะครับต้องขอแสดงความชื่นชมกับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับท่านรองศาสตราจารย์มาลินีจุโธปมาครับซึ่งในวันนี้ท่านก็ได้ให้ความอนุเคราะห์กับรายการของพวกเรามาใช้สถานที่นะครับในการพูดคุยกับน้องน้ำผึ้งการแต่งกายของนักศึกษายังมีอย่างอื่นไหมฮะนอกจากสองอย่างแล้ว
อืม
ทางวิชาการ
มีค่ะ
คณาจารย์เป็นยังไง
คณาจารย์นะคะของของแต่ละคณะนะคะจะให้ความรู้กับนักศึกษาอย่างดีค่ะและเมื่อมีเรื่องที่เอ่อไม่สบายใจหรือมีงานที่ไม่เข้าใจก็สามารถเข้าเข้าไปปรึกษาอาจารย์ที่ในห้องเลยได้เลยค่ะ
อืม แบบกันเอง
ใช่ค่ะแบบกันเอง
อาจารย์ที่ชอบที่สุดวันนี้ท่านผู้ชมครับ เจาะใจดาวมหาวิทยาลัยเนี่ยถามว่าอาจารย์ในดวงใจของน้องน้ำผึ้งคือใคร ลองพูดผ่าน
ค่ะสำหรับน้ำผึ้งตอนนี้นะคะอาจารย์ในดวงใจมีหลายคนค่ะเพราะว่าน้ำผึ้งเพิ่งเข้ามาได้แค่หนึ่งปีกำลังจะขึ้นปีที่สองนะคะก็ยังไม่มีอาจารย์ที่ประทับใจมากมายค่ะส่วนมากก็จะเอ่อเรียนกับอาจารย์หลายท่านแต่ว่าไม่ได้เจอประจำค่ะ
อยาก อ่า เขารู้จักตอบนะฮะเขาไม่กล้าเจาะ เขากลัวอาจารย์เปิดทีวีดูแล้วปรากฏว่าอ้าวสรุปแล้วแหละฉันไม่ใช่ดวงใจเธอแล้วดาวมหาลัย นี่ครับนางงามครับ เขาสามารถที่จะตอบคำถามโดยที่ไม่อ่าอะไรนะไม่ให้น้ำอะไรอ่าไม่ให้เกิดความคับข้องมองใจกันคนฟังได้สบายใจ
ค่ะ
อาจารย์ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
และคาดว่า อนาคต ที่อีกนะฮะปีนี้ ห้าเจ็ดห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกศูนย์
ค่ะ
หกหนึ่งเป็นครู
ค่ะ
คุณครูทันธิดาคุณครูน้ำผึ้งในสไตล์ ดาวมหาวิทยาลัยไปสอนลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย คุณครูน้ำผึ้งจะต้องถือไม้เรียวไหม ต้องชี้อย่างนี้ไหมหรือก็ไปบิดอะไรไหมสไตล์ของคุณครูน้ำผึ้ง
เออน้ำผึ้งคิดว่าในการสอนคณิตศาสตร์ของน้ำผึ้งนะคะจะมีสไตล์ในการสอนเป็นของตัวเองค่ะคือไม่จำเจกับคนอื่นนะคะคือมีเอ่อการคิดค่ะมีเทคนิคว่าเราจะสอนเด็กยังไงให้เด็กเข้าใจให้เด็กไม่ดื้อโดยไม่ต้องใช้ไม้เรียวอะค่ะ
เทคนิค คือวันนี้ใช้ไม้เรียวไม่ได้แล้วฮะ ไม่เหมือนสมัยคุณครูถิระครับสอนหนังสือใช้ไม้หน้าสามครับใช้ไม้หน้าสามครับ เมื่อเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วแต่วันนี้เด็กสมัยใหม่ใช้เทคโนโลยีสมัยนะครับ เอ่อน้องน้ำผึ้งครับที่พอเรามาพูดถึงการเป็นนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งที่ เอ่อครูเองอยากจะถามน้ำผึ้งว่า ภาพ ลักษณ์ของนักศึกษาที่ที่มีตัวตนวันนี้อย่างน้องน้ำผึ้งเนี่ยมาเช่าหออยู่ที่บุรีรัมย์
ค่ะ
อยู่กับใครฮะในหอ
อยู่คนเดียวค่ะ
อ่าแต่ว่าเป็นหอรวมหอหญิง
เป็นหอรวมค่ะ
ทั้งหญิงและชาย
ค่ะ
อยู่ลักษณะอย่างนี้เนี่ยน้องน้ำผึ้งครองตนยังไงที่มันมันมันทำให้เขามองเพราะว่าบางทีเนาะ อ่าจะพูดได้ไหมเอ่ยว่าในมุมมองของผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ ก็ผ่านโลกมาผ่านน้ำร้อนน้ำน้ำเย็นมาเยอะนะ มันมีมุมมองที่เป็นปัญหาก็คือ นักศึกษาวันนี้เขา อยู่หอด้วยกัน นอนห้องเดียวกันแต่คนละเพศนะ
ค่ะ
คือมีเพศหญิงเพศชายนอนน่ะนะน้องน้ำผึ้งในฐานะที่เป็นดาวมหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นตัวแทนนักศึกษาของมหาลัยเราเนี่ยมองตรงนี้เป็นไงบ้าง
คือในแง่คิดของน้ำผึ้งแล้วการอยู่ด้วยกันน่ะมัน คือมันอาจจะไม่คือพ่อกับแม่อาจจะไม่เข้าใจไงคะแต่คือการอยู่ด้วยกันมัน คือผู้หญิงกับผู้ชายความคิดมันไม่เหมือนกันนะคะคือผู้หญิงเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่ผู้ชายเขาอาจจะคิดอะค่ะ
อืม
ก็คือการป้องกันที่ดีที่สุดคือเอ่อไปรับไปส่งกันเฉยๆแต่ไม่ต้องไปอยู่หอด้วยกันนะคะ
อ๋อ น้องน้ำผึ้งไม่ไม่ไปกีดกันความคิดของเพื่อนของพี่รุ่นน้องนะแต่ว่า
ค่ะ
ไอการที่จะเช่าหออยู่ด้วยกันเนี่ยไม่เหมาะสม
ค่ะน้ำผึ้งคิดว่ายังไม่ถึงเวลาค่ะ
เพราะว่า อืมแต่ว่าดูแล take care กัน
ได้
ไปไปรับจากหอมาเรียน อ่าแล้วก็กลับจาก มหาลัยก็ไปหอพัก
ค่ะไปไปทานข้าวไปเหมือนวัยรุ่นทั่วไปอะค่ะ
ก็แบบ puppy love
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นเด็กมัธยมเขาก็จะเรียก
ท่านผู้ชมครับ
puppy love
ผม puppy love ฮะ puppy love ฮะ puppy love ฮะ ทีนี้น้องน้ำผึ้งนี่เราเราเราความคิดของน้ำผึ้งคือไม่เหมาะสมแต่แต่แต่ในฐานะเป็นดาวมหาลัยและเป็นนักศึกษาเนี่ยนักเรียนนักศึกษาที่เขาไปไปอยู่กันแบบ อยู่กินกันชั้นสามีภรรยาแบบพ่อแม่ไม่รู้เนี่ยน้องน้ำผึ้งมองงี้เป็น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 ความรู้สึกในเป็นตัวเป็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเรื่องนี้ไม่ใช่ความคิดเห็นของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ทั้งหมดนะฮะแต่เป็นความคิดของดาวมหาวิทยาลัยที่ชื่อทันธิดา
น้ำผึ้งคิดว่าเอ่อนักศึกษาที่อยู่กินด้วยกันฉันสามีอะค่ะก็เหมือนเขาจะมีความเสี่ยงมากกว่าการที่เราเอ่อไปรับไปส่งกันเฉยๆโดยที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะค่ะ
อืม คือไม่มีอะไรให้เสื่อมเสีย
ใช่ค่ะคือการที่เขาไปอาศัยอยู่ด้วยกันอาจจะมีเอ่อปัญหาตามมาอย่างเช่นเอ่อตั้งครรภ์โดยไม่ได้ตั้งใจค่ะ
อืมอืม
เอ่ออาจเกิดโรคติดต่อมีการทะเลาะกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมก็ทำให้เสียการเรียนไป
ค่ะ
คนที่เสียใจสุดคือใคร
คือพ่อกับแม่ค่ะ
นั่นแหละครับนี่คือความรู้สึกของ น้องน้ำผึ้งซึ่งวันนี้เป็นนักศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์ปีที่สองกำลังจะเปิดเทอมแล้วนะครับ
ค่ะ
การเข้าเรียนราชภัฏเนี่ยวันนี้คัดเลือกไหม
คัดเลือกค่ะคัดเลือก
ไม่ใช่ว่าใครอยากจะเข้าเรียนก็สมัครเรียนได้เลย
เราจะมีการสอบคัดเลือกทุกปีค่ะ
อะไรคือสิ่งที่อยากจะบอกผ่านรายการสไตล์สบายสบายสไตล์ถิรว่า วันนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เนี่ยไม่ใช่แบบเป็นมหาวิทยาลัยที่อยากจะรับใครมาได้เลยมีมีลักษณะไหนครับ
ค่ะสำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะคะมีการเอ่อ สอนมากมายมีความรู้เด่นทางวิชาการนักศึกษารุ่นพี่รุ่นน้องเป็นกันเองค่ะ
อืม
อาจารย์ให้ความเอาใจใส่ให้คำปรึกษา
อืม
ค่ะ
นั่นคือนั่นคือการเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์
ค่ะ
ซึ่งถือว่ากำลังผลิต ถ้าพูดภาษาทางการคือบุคลากรทางการศึกษา
อืม
ไปเป็นครูสอนหนังสือให้ พอพูดถึงตัวมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับเราถือว่ารายการสบายสบายสไตล์ถิระวันนี้ได้มาพูดมาคุยกับตัวแทนของนักศึกษา นะครับซึ่งถือว่าน้องมีความน่ารักนะครับวันนี้ไม่ ไม่ผิดหวังเลยครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ได้มีกรรมการมาคัดเลือกจากการประกวดดาวมหาวิทยาลัย เขามีเดือนด้วยใช่ไหม
มีค่ะ
เดือนเนี่ยตรงตรงวกกลับมาคืนเนี่ยเดือนเนี่ยเขารุ่นเดียวกันกับเรา
ค่ะ รุ่นเดียวกันค่ะ
ปีสองจนกันเขาอยู่คณะไหนอะ
เดือนของมหาวิทยาลัยอยู่คณะการจัดการค่ะ
หล่อไหม
<laughs> หรอค่ะ
<laughs> ถามหน่อยนะท่านผู้ชมจะให้ผมถามไหม ว่าน้องน้ำผึ้งมีแฟนหรือยังการมีคู่รัก การมีคนรู้ใจ กับน้องน้ำผึ้งอายุตอนนี้เท่าไหร่สิบเก้าปีแล้ว
เก้าค่ะ
ว่ามันพร้อมที่จะมีคู่รักหรือยัง ในมุมมองของน้ำผึ้งคือจะถามว่าน้ำผึ้งมีแฟนยังอ่ะ
อ๋อ น้ำผึ้งมีแฟนแล้วค่ะน้ำผึ้งมีแฟนแล้วค่ะ
เขาเป็นดาวมหาวิทยาลัยนะไม่มีแฟนไม่ได้แล้วพ่อแม่รู้ไหม
รู้ค่ะแต่คือน้ำผึ้งอยู่ในขอบเขตไงคะ
มีแฟนคือ
เมีย
เป็นคนที่ให้กำลังใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องที่เรา ลำบากไม่สามารถทำได้ น้องน้ำผึ้งมองการเรียนระดับ อุดมศึกษาเนี่ยระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย
ค่ะ
กับการมีแฟนกับไม่มีแฟนต่างกันไหม
อืมสำหรับตัวน้ำผึ้งคิดว่าไม่ต่างกันนะคะคือน้ำผึ้งสามารถในความคิดของน้ำผึ้งคือสามารถแยกแยะออกอะค่ะคือเวลาเรียนเราก็เรียนแต่ว่ามีอะไรไม่สบายใจเราก็สามารถมีคนให้คำปรึกษาอะค่ะเราสามารถจะระบายกับใครคนใดคนหนึ่งได้อะค่ะโดยที่ไม่ต้องเก็บไปเครียดคนเดียว
อืม แฟนเนี่ยเมื่อไหร่ที่เลิกกันก็กลายเป็นคนอื่นแต่พ่อแม่มันไม่มีสิทธิ์เลิก
ค่ะ ใช่ค่ะสามารถเอ่อบอกได้ทุกเรื่องระบายได้ทุกเรื่องอะค่ะ
อืมก็ก็ถือว่าเอาถ้างั้นจะบอกท่านผู้ชมได้ไหมว่าวันนี้การที่จะรักใครชอบใครมันเป็นสิทธิก็เรียกว่าเป็นสิทธิ์ของทุกคนแต่เหมือนน้องน้ำผึ้ง อยู่ในกรอบ
ค่ะ
พ่อแม่รู้
ค่ะ
ไปพาเขาไปกับพ่อแม่ไหม
ยังค่ะยังเด็กไปค่ะ
<laughs> ท่านผู้ชมครับนี่คือ ดาวมหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับนางสาวทันธิดา เคลื่อนไทยสงฆ์ครับซึ่งเป็นนักศึกษาเรียนวิชาครูนะครับอีกไม่นานประมาณสัก ห้าหก ปีเราจะเจอคุณครู ทันธิดาเคลื่อนไทยสงฆ์คุณครูน้ำผึ้ง
ค่ะ
กับน้องๆมัธยมศึกษาครับวันนี้รายการสบายสบายสไตล์ถิระนะครับกับผมถิระบุญศักดาพรกับจานส้ม ไอ พี เอ็ม ช่อง หนึ่งศูนย์เก้า ทางบุรีรัมย์ Channel นะครับ ทีวีของคนบุรีรัมย์นะครับได้มาพูดมาคุยกับดาวมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ซึ่งนะครับเวลาที่เราพูดคุยกันก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะนำเสนอท่านผู้ชมผ่านทีวีของคนบุรีรัมย์ว่าความคิดมุมมองของเด็กและเยาวชนของจังหวัดบุรีรัมย์นั้นมีหลากหลายด้วยกันครับเดี๋ยวเรามาเจอเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปกับรายการสบายสบายสไตล์ถิระครับวันนี้น้องทันธิดาเพื่อนได้ส่งน้องน้ำผึ้งนะครับดาวมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์และกับผมขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้า นะครับขอให้ท่านโชคดีวันนี้สวัสดีครับ
ไม่มีแววจะเป็นดาวเลย เพราะว่าแบบจะออกแนวแบบว่าเออเป็นนักมวยอะไรอย่างนี้มากกว่า ใส่ชุดมาซ้อม ใส่ชุดมาซ้อมของคณะเนี่ยนะคะ จะเป็นชุดกีฬาส่วนใหญ่เลย เลยต้องบอกน้ำผึ้งว่าน้ำผึ้งเป็นดาวนะ ประกวดดาวต้องแบบดูผู้หญิงนิดนึง ถ้าเห็นจากครั้งแรกมาตอนนี้นะคะก็คนละคนเลยล่ะค่ะ แต่น้ำผึ้งเนี่ยเป็นคนที่ตอบคำถามได้ฉะฉานนะคะ แล้วก็มีไหวพริบปฏิภาณดี รวมถึงเขามีการพัฒนาการตัวเอง จากเป็นเด็กโก๊ะๆเนี่ย ก็กลายเป็นเด็กแบบ ดูเป็นสาวสวยน่ารักสมกับคำว่าเป็นดาวมหาวิทยาลัยค่ะ
สวัสดีครับ ติดตามรายการบุรีรัมย์ทูเดย์ทางช่องบุรีรัมย์ ชาแนลได้นะครับ จานส้ม ไอ พี เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า ทีวีของคนบุรีรัมย์กับผมอนุพงษ์ชัยศรีรัมย์รายการที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ ความเคลื่อนไหว และกิจกรรมที่เกิดขึ้นในจังหวัดบุรีรัมย์ของเราครับ และคุณผู้ชมสามารถรับชมผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ็น ที วี ดอท คอม กับรายการบุรีรัมย์ทูเดย์ครับ